วันนี้นะครับทุกคนเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Amanda the Adventure นะครับ ซึ่งเกมนี้มันจะเป็นเกม Roblox ก๊อปเกรด A Amanda the Adventurer ที่อยู่ในคอมนะครับ แต่เราก็สามารถเล่นในมือถือได้แล้วนะครับ ถ้าเราเล่นในนี้นะครับ เราไม่ต้องรอรีรอเลยนะครับ เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมสงสัยก็คือ เมื่อไหร่มันจะ teleport ได้ผม จะว่าไปแล้วเกมนี้มาเล่นยังไงเนี่ยทุกคนผมเล่นไม่เป็น ทุกคนมาเล่นยังไง เราต้องรอคนมาให้เราเล่นเนาะ ทุกคนครับเมื่อไหร่มันจะเล่นได้ครับเนี่ย เมื่อไหร่มันจะเล่นได้ครับเนี่ยโอ้ยผมเล่นไม่ได้ทุกคน ผมเล่นไม่ได้ ทำไมมันเล่นเกมไม่ได้เนี่ยทุกคนสงสัยผมต้องลองย้ายเซิร์ฟดูนะเผื่อมันจะเล่นได้ มันเล่นยังไงผมเล่นไม่เป็น โอเคนะครับทุกคนน่าจะกำลังไปได้แล้วนะครับ ตอนที่มันนับถอยหลังเสร็จนะ โอเคนะครับทุกคนจะไปได้ในอีก10 9 8 7 6 5 4 3 3 ไม่3มันไม่3เพราะว่ามันขาดผู้เล่น โอเคนะครับผมเราต้องรออีก27วิกว่านาที15 14 13 12 12 10 9 8 7 6ได้สักที โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เอ้ยเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนใน ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนนี่มันที่ไหนกันครับเนี่ยเฮ้ย อุ้ยเหมือนในเกมเป๊ะๆเลยครับทุกคนมันจะมีเทปอยู่ตรงนี้เราต้องเอาเทปมาใส่ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ใส่เทปโอเคนะครับทุกคนเรามาดูรายการ ทีวีเล็กๆอะอะไรเนี่ย สวัสดี สวัสดีฉันนะแมนด้าสวัสดีครับสวัสดี และฉันคือวูลี่โอเคครับมันคือวูลี่อะฮะ อะไรเนี่ยวันนี้เราจะมาทำพายแอปเปิลโอ้โหสุดยอดไปเลย ของโปรดของฉันคือลูกพีชพายลูกพีชไอ้บูบี้บอก พายที่คุณชอบคือพายอะไร พายพีชพายพีชเอาพายพีชดีกว่าเอาพายแอปเปิลเหรอพายแอปเปิลก็ได้เอาพายแอปเปิลครับ ฟังดูน่ากินจังโอเคครับ ยังไงต่อ ก่อนอื่นเราต้อง ตัดแอปเปิลเหรอตัดแอปเปิล คุณรู้ไหมว่าเราจะใช้อะไรตัดแอปเปิล นิ้วแน่นิ้วหรือมีดเอามีดแล้วกันเอามีดอ่ะเราจะลองเล่นตามใจอแมนด้าดูก่อนนะครับ หูมึงถือมาแบบนี้เลยเหรอเยี่ยมมาก โอเคยังไงต่อเราสามารถใช้มีดคมได้คมเลยเหรอแมนด้าโห ฉันคิดว่าเราไม่ควรทำอย่างนั้นนะด้วยตัวเองจริงจริงจริง มันดีเสมอถ้าเรากล้าโอ้โหโอ้โหมึงชักมีดเป็นตัวอะไรนะเจมส์เดอะคิลเลอร์เลยนะที่ดูสิฉันเป็นโจรฮะโอ้โหเอแมนด้าเป็นโจรครับทุกคนนั่นดูไม่ปลอดภัยเลยเออจริงๆ โอเคดูรี่รูวี่รูวี่ ตัดแอปเปิลกันเถอะเอาภาพเป็นไรเอา มันยากมากยากตรงไหนวะแค่ตัดแอปเปิล เรามีเกือบทุกอย่างแต่เรา อ่านไม่ทัน เราต้องการแค่น้ำตาลเราต้องการแค่น้ำตาลน้ำตาลบัว คุณรู้ไหมว่าเกล็ดน้ำตาลวางไว้ที่ไหน มันอยู่ในกระทะตู้เย็น อยู่ในตู้เย็น ผมว่าตู้เย็นทุกคนตู้เย็นแน่เลยอยู่ในตู้เย็นแน่เลยทุกคน เยี่ยมไปเลยโอ้ยโอเคครับเยี่ยมให้พายโอเค คุณช่วยได้กลิ่นแอปเปิลโอ้โหอ่านไม่ทันโอเคได้เวลาอบพายแล้วโอเคครับได้เวลาอบพายอบเลย โอเคก่อนอื่นให้ความร้อนเตาอบอุ้ย ฉันไม่คิดว่าเราควรใช้เตาอบ ด้วยตัวเองหรือเปล่าเราควรขอให้พ่อแม่ช่วยเสมอจริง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 ไอเด็กเลวไอแมนด้าฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ตอนนี้เอาเฮ้ยไม่มีพ่อแว่นตาเราต้องใช้ของวูวี่ ยังไงต่อ ครับเปิดเตาแพทอุณหภูมิ4 ถึง 20แล้วก็โอ้ทำไมมันเป็นแนวตั้งแล้วก็เอาแอปเปิลใส่ไป แล้วก็รอ40 นาทีเฮ้ยมันแนวตั้งอ่ะทุกคนอะไรเนี่ยเฮ้ยมันแนวตั้งเฉยเลย โอเคแนวนอนละ พายของเราพร้อมแล้วโอเคครับผมรอไม่ไหวแล้ว สรุปมึงเป็นผู้หญิงผู้ชาย มาลองชิมพายกันเถอะ อ๋อแค่เนี้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย มีเตาอบด้วยอ่ะมาเปิดดูอ๋อเราน่าจะต้องเอาแอปเปิลไปใส่แบบในเกมเลยปะ เราเอาแอปเปิลไปใส่ในถาด แล้วก็สวมใส่แล้วก็ตั้งอุณหภูมิอะไรนะ400 400เพื่อน450อย่างนั้นแหละโอเคแล้วก็40 นาทีอย่างนั้นแหละเพื่อนชำนาญมาก นี่ไงได้เทปแล้วโอเคไป ใส่เทปกันดีกว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าเทป2คืออะไร โอ้ไหนดูหน่อยซิตื่นเต้นจังเลยอ่ะโอ้โหตื่นเต้นมากอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนในเกมเลยทุกคนมันเขาก๊อปเกรดเอจริงๆนะเนี่ยสวัสดีเพื่อนฉันอแมนด้าสวัสดี และฉันคือวูวี่โอ้โหโอเคครับ อะไรเนี่ย คุณชอบอะไรเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของคุณ ชอบหีไม่ใช่เยี่ยมไปเลยอะไรกูยังไม่ได้ตอบเลย อะไรเนี่ยฉันชอบนะมีเพื่อนเยอะแยะในอะไรครับเนี่ยกูอ่านไม่ทัน วันนี้ฉันต้องการส่งอะไรพิเศษให้เพื่อนกับฉันโอเคให้เพื่อนของฉันนะ ก่อนอื่นฉันต้องไปซื้อการ์ด ร้านค้าไหนที่สามารถซื้อการ์ดได้ ร้านค้าไหนนะร้านเบเกอรี่แน่เลย เรามาดูกันดีกว่าว่าร้านค้าไหนจะสามารถซื้อการ์ดได้นะครับทุกคนอแมนด้ารีบหน่อยได้ไหม เบเกอรี่แน่เลยเบเกอรี่เบเกอรี่ เอา ทำดีมากไปต่อที่อะไรวะ ไปหยิบการ์ดกันเถอะไปหยิบการ์ดกันเถอะ เพื่อนของฉันช่วยฉันเมื่อฉันเศร้าโอ้โหเพื่อนเองใจดีจังนะ ควรส่งการ์ดแบบไหน การ์ดรับการ์ดเร็วๆนี้การ์ดวันเกิดการ์ดวันเกิดแน่เลยการ์ดวันเกิด การ์ดวันเกิดอุ้ยแล้วมันเป็นแนวตั้งและเกมมันเป็นอะไรชอบเป็นแนวตั้งฉันไม่คิดว่ามันถูกต้องงั้นการ์ดรับเร็วๆนี้ ฉันไม่มีทั้งวัน อ่ะได้มันบังคับแล้วครับทุกคนโอเค เยี่ยมฉันเจอการ์ดที่สมบูรณ์แบบแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลย ได้เวลาแล้วไปไหนละมึงอีกวิเราต้องไปไหนเนี่ย เมื่อเพื่อนทำสิ่งดีๆเรามักจะขอบคุณพวกเขาใช่ไหมอ่านไม่ทันผมอยากให้เพื่อนฉันเลี้ยงพิเศษฉันอยากเลี้ยงเพื่อนพิเศษหรือเปล่าฉันมีอาหารพิเศษได้ไหม โอเคอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ผมอยากให้เพื่อนฉันกินพิเศษอะไรกินเลี้ยงพิเศษฉันเลี้ยงพิเศษอะไรล่ะโอ้โหแล้วแถบฉันสามารถซื้อขนม ได้ที่ไหนไปรษณีย์แน่เลยทุกคนซื้อขนมที่ไปรษณีย์ครับทุกคนเชื่อผมซื้อขนมที่ไปรษณีย์ อะไรอะว้าวเพื่อนของคุณโอ้ยกูอ่านไม่ทันเนาะ อันนี้ก็ได้ เยี่ยมมากเลยโอ้โหอยู่แล้วครับอแมนด้าผมหล่อผมสวย ไปรับ การรักษาอะไรเนี่ย กินทุกอย่างดีมากเลยโอ้โหอยู่แล้วอแมนด้าโอ้โหเชฟนี่คือหน้าคุ้นๆมากฉันต้องการซื้อการ์ดให้อะไรแวบๆวะน่ะ ฉันควรซื้ออะไรให้เพื่อน ซื้อไอติมแน่เลยไอติมก็อร่อยนะแมนด้าเราชอบกินไอติมอ่ะ กินไอติมดีกว่าแมนด้า ฉันส่งมันไม่ไหวเอ้าทำไมจะส่งไอติมไม่ไหวงั้นส่งคัพเค้กมา รีบหน่อยได้ไหมแล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะกูลืมคุกกี้คุกกี้แล้วกันคุกกี้ ดูน่ากินจังเลยโอ้โหไม่เชื่อครับโม อะไรเนี่ยเรามีอีกหนึ่งให้เพื่อนเอาอะไรครับเนี่ยกูอ่านไม่ทันเฮ้ยแพ็กเกจพร้อมสำหรับเพื่อนของฉันแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยอแมนด้าโอ้โห พวกเขาอยู่ใกล้จากฉันดังนั้นฉันจึงอะไรเนี่ยว้ายมันใส่แล้วโอ้โหมันใส่แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหไม่รู้เลยร้านค้าส่วนใหญ่มันปิดจริงเหรอเนี่ยโอ้โห เราอาจจะส่งมันไปต่อตอนนี้ อะไรเนี่ยผมอ่านไม่ชันฉันต้องสั่งสิ่งนี้ให้เพื่อนของฉันส่งสิ่งนี้ให้เพื่อนของฉัน ถึงเวลาไปที่ที่ จะสเนนั่นแหละมาส่งชุดนี้ไปให้เพื่อนของฉันกันเถอะโอ้โห พวกเขาชื่ออะไรอะ เดี๋ยวก่อนอะไรมึงอย่าบอกนะว่ามึงจำชื่อตัวเองไม่ได้จำเพื่อนตัวเองคุณช่วยฉันได้ไหม ยังไง เราจะกลับมาพรุ่งนี้กลับมาพรุ่งนี้ คุณไม่ต้องส่งมันตอนนี้ กลับกัน ไม่ฉันต้องส่งมันตอนนี้โอ้ยเนาะ ใครบางคนที่ชื่อชุดนี้ต้องไปอะไรครับเนี่ย กูอ่านไม่ทันอันนี้ละกัน นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันเอ้า มันให้ทายชื่อเพื่อนเหรอชื่อเพื่อนมันชื่ออะไรอะอแมนด้าแน่เลยชื่ออแมนด้าครับ ไม่นั่นไม่ใช่ชื่อของพวกเขาชื่อเคนละกัน เยี่ยมมากกูเดามั่วแล้วถูกเฉยเลย ตอนนี้เราสามารถส่งสิ่งนั้นให้เพื่อนของฉันได้แล้วหรือเปล่าอ่านไม่ทันหวังว่าเธอชอบคุกกี้ไม่เธอชอบไอติม ที่ไหนเนี่ยเพื่อนยังอยู่ใช่ไหมอยู่กันอยู่สองคนเนี่ยโหยเหลือแค่สองคนเองทุกคนเล่นเปียโนดิเล่นยังไงอะใส่รหัสคอ รหัสอะไร รหัสอะไรก่อนผมจะไปรู้รหัสไว้ล่ะ รหัสอะไรวะทุกคนเราต้องดูเทปนั้นอีกหรือเปล่า มันไม่มีเทปให้ดูแล้วว่าเอาไงดี ทุกคนมันไม่มีเทปให้ดูแล้วเพื่อนสู้ๆนะเพื่อนเราทำไม่เป็นจริงๆอ่ะเพื่อนเอาไงดีไอ้คุณผู้หญิงคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วเหลือแค่เรากับคุณผู้หญิงสองคน ชิปไก่แล้วทุกคนเพื่อนเราออกไปแล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ยว่ารหัสคืออะไร มันต้องมีคำใบ้อยู่แถวเนี้ย เอ๊ะนี่ไง คอ อะไรเนี่ย เอาเป็นว่ารหัสคือ แดงฟ้าเขียวแล้วกันครับทุกคนรหัสคือแดงฟ้าเขียวนะโอเคครับรหัสคือแดงฟ้าเขียวเพื่อนเราคิดไม่ได้อะโอเคครับใส่ไปเลย แดงฟ้าเขียว ได้แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงแดงฟ้าเขียวเป็นไงผมโคตรเก่งเลยทุกคนโอเคครับใส่ไปใส่ไปอ่ะไปใส่ใส่ใส่เป็นไงอย่างเก่งอ่ะผมเนี่ย 84,000 เซลล์ของจริงอ่ะครับนอนๆไหนดูหน่อยซิมันคืออะไร โอ้นี่คุณอะไร ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอย่าอะไรเอาเฮ้ย วูดี้ร้องไห้เอาร้องไห้ทำไมอ่ะเพื่อนโอ้ไม่โอ้โหโอ้ไม่อะไรมึง ลูลี่มีอุบัติเหตุ อะไรนะครับเนี่ย โคตรยาวเลย อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งเลวร้ายเกิด โอ้ยกูอ่านไม่ทันเนาะ อุบัติเหตุเกิดขึ้น โอ้ยกูก็อ่านไม่ทันอ่ะ คุณสามารถได้รับบาดแผลเกือบได้ทุกที่ ใช่ใช่ใช่จริงจริงจริง อะไรครับเนี่ย โอ้โห แล้วอย่างยาว เอาเป็นว่าอ่านเองแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ผมอ่านไม่ทันเฮ้ย ที่ดูเหมือนเขาได้รับบาดเจ็บ ที่ไหนหรอ ที่ใดที่เขาได้รับบาดเจ็บ ใบหน้าแน่เลย ใบหน้าได้รับบาดเจ็บ มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องเหรอ งั้นมือครับ มือแน่เลย ส่วนนั้นของบูลลี่ก็ดูดี งั้นอันนี้แน่เลย ฉันไม่คิดว่า โอเค มันน่าจะบังคับตอบและ เข่าครับ เข่าแน่เลย เข่าแน่เลย ใช่แล้ว บูลลี่ทำเข่าเจ็บ จริงเหรอ ใครช่วยได้เมื่อคุณเจ็บ หมอครับ หมอ เราจะช่วยบูลลี่ อุ๊ย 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 มันเปลี่ยนเป็นแนวตั้งเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ย มันเปลี่ยนเป็นแนวตั้งทุกคน เกมมันเกมมันเปลี่ยนเป็นแนวตั้ง โอเค เหมือนเดิมละ ไปบูวี่ โอ้ย กูก็อ่านไม่ทันน้อย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นทุกคน อะไรอะ ประตู เฮ้ย ประตูมันเป็นอะไร อุ้ย ตู้เปิดเหรอ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เปิดดิ อุ้ย เปิดไปแล้ว เข้าสู่โลกใหม่ อะดาเกโย ไม่ใช่ ที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ย ที่นี่มาที่ไหนเนี่ย เฮ้ย โห สุดยอดไปเลยที่นี่ อะไรครับ จะซูมทำไมครับเนี่ย จะซูมทำไมครับเนี่ย พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้น กูจะไปรู้ไหมล่ะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มันให้เราเดินทางไปเหรอ โอเค เราต้องหลบรถด้วยครับทุกคน โอเค หลบรถ หลบรถ เฮ้ย มันมีเวลาจำกัดด้วย โอเค ปล่อยให้รถคันนี้ไปก่อนทุกคน เพราะว่าเราฉลาด เฮ้ย อย่านะเว้ย เอา ไป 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 ถ้าเราไปไม่ทันเราอาจจะโดนอแมนด้าเซตหยอกก็ได้นะครับทุกคน เราต้องไปให้ทัน ไป ไป เร็ว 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 รถ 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 รถหยุดหน่อย โอเค โอเค มาแล้วอแมนด้า พวกแกทำได้ดี อ้าว เฮ้ย เรียกกูแกเหรอ เฮ้ย เรียกผมแกได้ยังไงอ่ะ อแมนด้าไม่ดีเลย วันนี้เราจะไปสวนสัตว์กัน แล้วอแมน แล้วไอ้นี่เจ็บเข่าอยู่ทำไมไม่รักษาวะ ตามฉันมา โอเค โอเค ไป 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 เมื่อกี้เกมมันเอ๋อเองครับ ผมไม่เกี่ยว อ่ะฮะ สิ่งที่น่ารัก อะไรเนี่ย เป็นอะไร มึงเป็นอะไรบูลลี่ มีครอบครัวดี มีครอบครัวดี ไอ้นี่นะพูดนะ ฉันเห็นไก่และแม่ไก่ไหนวะ กูยังไม่รู้เลย อันไหนลูก อันไหนพ่อ อันไหนแม่ เหมือนกันหมดทุกตัว ไข่ไก่วาง ไข่ไก่วาง โอเคครับ ไข่ไก่วาง คุณช่วยหาไข่ไก่7ฟองได้ไหม ได้อยู่แล้วครับ ถ้าทำให้เกมจบ หาไข่ไก่7ฟอง โอเค ตรงนั้นมี1ฟอง เก็บมา1ฟอง1ฟอง แล้วก็อีก1ฟองอยู่ตรงนี้ เก็บมาอีก1ฟอง โอเค แล้วอยู่ไหนอีกอะ เฮ้ย ตรงนี้อีก1ฟอง ไม่เนียนเลยนะ ไม่เนียนเลยนะ อแมนด้า ไม่เนียนเลยนะ อแมนด้า ตรงนี้อีก1ฟอง โอเค อยู่ตรงไหนอีกครับทุกคน นั่นไง อแมนด้า ไปเรียนมาใหม่นะ ถ้าจะให้เราเนี่ยแบบว่าแพ้อันนี้นะ อยู่ไหนอีกอะ อยู่นั่นไง อยู่นี่ไง โอ้ อแมนด้า ไปเรียนมาใหม่ อแมนด้า ใครๆก็หาเจอ อะไรเนี่ย เยี่ยมมาก โอเค ทำไมครับ ไงต่อ โอ้ไม่ อะไรเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย ลูกแมว สวัสดีลูกแมวตัวน้อย ครอบครัวคุณอยู่ที่ไหน โอ้โห น่าสงสารจังเลย มันดูเหมือนว่าลูกแมวตัวนี้ มันน่าจะครอบครัวทิ้ง คุณคิดว่ามันรู้สึกยังไง คุณคิดว่ามันรู้สึกยังไง มันก็ต้องรู้สึกเศร้าใช่ไหม บ้า มีความสุขแล้วกัน นั่นไม่ใช่นะ นั่นไม่ใช่ งั้นบ้าแล้วกัน ฉันไม่คิดว่าเป็นความรู้สึกของลูกแมว อ่ะ เศร้าก็ได้อ่ะ เธอต้องกลัวแน่ๆ เธอต้องกลัวแน่ๆ ไม่มีใครรักเธอหรอก อ้าว เฮ้ย มึงด่าแมว ไม่มีใครช่วยเธอหรอก อ้าว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ด่าแมวทำไม คุณจะช่วยลูกแมวที่โดดเดี่ยวนี้หรือไม่ เอามี2ข้อช้อยครับ แล้วมีเวลาจำกัดด้วย กูไม่ช่วย <laughs> ไม่ ใช่แล้วครับ ไม่ ทำไม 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 อุ้ย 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 เป็นไร เป็นไร คุณไม่ช่วยลูกแมวตัวนี้เหรอ ใช่แล้ว คุณไม่ช่วยลูกแมวตัวนี้เหรอ เอาเป็นไรอะ เอาเป็นไร อแมนด้า เอา อแมนด้าลอย เอา อแมนด้าใช้พลัง 0.000% ของเธอ อุ้ย อุ้ย น่ากลัวอยู่นะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อแมนด้า อแมนด้าเป็นไรไปแล้ว วิ่ง วิ่ง โอเคครับ วิ่ง น่ากลัว เฮ้ย อแมนด้า อย่า อแมนด้า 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 อย่า อแมนด้า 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 บูลลี่ช่วยกูด้วย บูลลี่ บูลลี่ อแมนด้ามันไล่ตามตูดกู ไม่นะ บูลลี่ช่วยด้วย บูลลี่ช่วยด้วย อแมนด้ามันกำลังไล่ตามตูดกู ไม่นะ บูลลี่ บูลลี่ อแมนด้ามันอยู่หลังตู้ ช่วยด้วย บูลลี่ บูลลี่ โอ้ไม่นะ โห นี่มันการหลบหนีอะไรกัน ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยวิ่งรอบสนามโรงเรียนมาแล้ว แค่นี้เนี่ย จิ๊บจิ๊บ อแมนด้า แล้วเราต้องไปไหนอะ ต้องไปไหนอะ อุ้ย มันตามหลังมันเรามา เอาไง เอาไง ต้องไปตรงนี้หรือเปล่า ต้องไปตรงนี้หรือเปล่า คุณโอเค ไหม อแมนด้า แมนด้า อแมนด้า แว่นตา เอาแล้วกู ที่ไหนเนี่ย อุ้ย อะไร อ้าว โห กระเด็นมาแบบนี้เชียว อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย อแมนด้า โอ้ย น่ากลัวสุดๆไปเลยทุกคนนะแมนด้าโอ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยอะไรเฮ้ยนี่มัน boss fight เหรอโห boss fight <laughs> boss fight น่ากลัวจังเลย ให้เราหลบหนามทุกคนอแมนด้าให้เราหลบหนามโอเค ยังไงต่อ เฮ้ยอแมนด้ามาเสียลูกน้องมาทุกคนน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ยน่ากลัวโอ้ยผมไม่มี reaction กับเกมนี้จริงๆนะเนี่ยโอ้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 ยตีตีตีเอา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 เอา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 อะไรอะไรเอา เอาเอาเอา อุ้ยกระดูกน่ากลัวจังเลยอุ้ยอแมนด้า <laughs> T-pose อแมนด้า T-pose น่ากลัวมากเลยอ่ะน่ากลัวมากเลยโอ้ยอแมนด้าอแมนด้าโอเคโจมตีอแมนด้านะนี่มันล้มมันล้มโจมตีอแมนด้า อ๋อตอนมันล้มมันน่าจะให้เราโจมตีนะ ชวิงชวิงอุ้ยมันตื่นแล้วทุกคนเอาเป็นว่า มินิเกมมันน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าถ้ามินิเกมมันมีแค่นี้ผมจะตัดไปเลยนะทุกคนเพราะว่าตัวคลิปมันก็น่าจะยาวเกินไปนะถ้ามินิเกมมันมีแค่เนี้ย ฟิงฟันตูดอแมนด้าไม่ได้ มันฟันลูกน้องโอ้ยอย่านะเว้ยอแมนด้า เรากลัวซะเหลือเกินเฮ้ยโอเคโจมตีอแมนด้า ซิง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  โคตรแรงโคตรแรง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 จัดเลยแรงจัดเลยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาอีกแล้วเอาเป็นว่ามินิเกมมันน่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนผมชนะเลยละกันโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตีอแมนด้าจนมันเฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอเนี่ยเอ้าเป็นไรอแมนด้าเฮ้ยมันยังไม่ตายอแมนด้าเลือดมันเหลือศูนย์แล้วนะมันยังไม่ตายได้ไงอ่ะอ๋ออแมนด้า AI อแมนด้าหลอนหรือเปล่าอแมนด้าเลือดเหลือศูนย์แล้วเนี่ยเห็นไหมเลือดอแมนด้ามันเหลือศูนย์หรือมัน final โอเคอแมนด้าโจมตีขอให้ตายจริงเถอะตอนเนี้ยตายซะอแมนด้าตายซะตายซะตาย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 สักทีเถอะอแมนด้าตายสักทีเถอะตายหรือยัง ขอร้องในที่สุดก็ตาย เอายังไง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  ไม่ โอ้โหไม่นะอแมนด้าลาก่อนช่วยฉันด้วย ช่วยมี <laughs> ช่วยมีช่วยมีไม่เรียบร้อยรวมไปแล้วเรียบร้อยมัน drop อะไรมาวะน่ะ episode 4มึงมีหลาย episode แท้ อยู่ไหนอะ อุ้ยน่ากลัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ หยิบมาเราไปหาแมนด้าได้ไหมอะ เราไม่น่าไปหาแมนด้าใช่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปก่อน โอเค ไปครับใส่ episode 4ไปเลยชวิ่งใส่เทปไปอ่ะตอนที่4ไหนดูตอนที่4หน่อยทุกคน เกิดอะไรขึ้น มันแนวตั้งอยู่แล้วโอ้ไม่เอาเกิดอะไรขึ้นครับโอ้อแมนด้าได้รับบาดเจ็บโอ้ยแล้วมันแนวตั้งอะไรเนี่ยมันมาแนวตั้งอะไร เราควรช่วยอแมนด้าไหม เราควรช่วยไหมหรอ ไม่ ควรไม่ คุณไม่อยากช่วยอแมนด้าหรอ ใช่ครับใช่ ฉันไม่คิดว่าเป็นความคิดที่ดี ตายละ โอ้โหอแมนด้า คุณรู้สึกยังไง ตายละกู ตายละกู กูไม่น่าช่วย ฉันรู้สึก ไม่นะ ไม่นะ ฉันรู้สึก เบ่งลาย อะไรครับเนี่ย ทำไมคุณถึงเชื่อฉัน เอ้า ผมไม่ได้ช่วยคุณอะไร พาฉันออกไปจากที่นี่ เอาอะไรเกิดขึ้น ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่กับเธอ เอาเรียบร้อย วูลี่โดน ไม่ต้องกังวลกับเกี่ยวกับวูลี่ โอเคครับ ผมไม่กังวลครับ ฉันจะดูแลเขาให้ดีแน่นะ เอาแค่เนี้ย แค่เนี้ย บทสรุปก็คือ 20 นาทีที่คนดูมาเนี่ย ที่ทุกคนดูมาเนี่ย ก็คือมันมีแค่นี้ครับผม